สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนักข่าวอินดี้นะครับวันนี้ผมจะขออ่านำเสนอรูปภาพโมเมนต์ฮาๆนะครับของคุณลิซ่า Blackpink นะครับอ่ะมาดูรูปแรกกันเลยครับรูปนี้นะครับอ่าก็เป็นรูปมัดจุกนะครับแต่ถ้าว่าลองดูอีกรูปหนึ่งนะครับ ว่า อ่านอกจาก อ่าเราชาวบิงนะครับจะ cover คุณลิซ่าแล้วก็ยังมีนี่ครับเจ้าตัวน้อยครับ นี่นี่ครับเจ้าเหมียวตัวน้อยก็ทำการ cover คุณลิซ่าไปหมาดๆเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับมา รูปนี้นะครับผมเจอในคอมเมนต์ในเพจ Blackpink วาย จี Thailand นะครับผมอ่าก็ต้องขออนุญาตแล้วก็ขอขอบคุณด้วยแล้วถ้าใครมีรูปภาพฮาๆหรือว่าโมเมนต์ฮาๆอะไรเงี้ยหรือว่ามี fan art ที่ตัวเองทำหรือว่าหาเจออย่างเงี้ยก็สามารถ ส่งเข้ามาได้นะครับ เออหรือว่าบอกกันได้นะแล้วเดี๋ยวผมจะให้เครดิตคนหาด้วยอะไรอย่างนี้นะครับถ้าต้องการนะครับอ่ะมาดูรูปเต็มกันครับนี่ฮะก็คือรูปนี้ครับ อ่า มาดูกันอีกช็อตนึงนะครับ เมื่อช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกเลยว่า หน้าร้อนเนาะโอ้คนร้อนไหมโอ้บ้านผมร้อนมากๆเลยฮะปกตินี่ผมจะทำคลิปแล้วก็เปิดเปิดหน้าด้วยนะครับแล้วก็ใส่สูทหรูๆเนาะสูทนี่ซื้อมานะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับท่านผู้ชมเออไม่ได้แพงอะไรเลยมือสองด้วยนะหนึ่งร้อยห้าสิบประทับใจมากช่วงนี้มันร้อนเนาะผมก็เลยไม่ได้เปิดหน้าเอาละครับเนื่องจากช่วงนี้ร้อนลองดูรูปนี้นะครับ เนี่ย I am so hot และฉันต้องการ ไอ้เป็นไงครับพัดลมนั่นเองนะครับผมก็นี่ก็เป็นแฟนคลับเขาทำให้นะเออเป็นแฟนคลับเขาทำให้คุณลิซ่านะครับนี่ฮะ ก็คือแบบ ประมาณว่านี่ฮะ ตรงมือร้อนๆเนี่ยก็เหมือนเอามือพัดๆอย่างเงี้ยครับผมเออและอันนี้ I am so hot ก็เออเออฉันคืออะไรเงี้ยตรงนี้ก็ so hot ก็คือฉันกำลังร้อนนะและฉันต้องการเนี่ยพัดลมก็มีรูปพัดลมด้วยนะครับเนี่ยก็คือเป็น เหล่าสาวกชาวบิงทำให้นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยใครเป็นคนทำเนาะอยากรู้คนทำจริงๆนะครับว่าคืออยากชมเขาว่าเฮ้ยคุณมีไอเดียนะอะไรประมาณนี้เนาะ เนี่ยนะลองมาดูอีกรูปนึงนะครับรูปปิดท้าย เพื่อนๆคงจะเห็น รูปน้องฝรั่งคนนี้นะครับที่ประมาณว่า ในโพสต์แฮร์อะไรต่างๆนะมาดูกันเลยนะนี่รูปน้องคนนี้ครับเพื่อนๆคงจะเคยเห็นกันแล้วคุณคิดดูซิว่าเฮ้ยถ้าคุณลิซ่าทำเนี่ย เออจะเป็นแบบไหนเนาะพอลองดูน้องคนนี้เนี่ยเอ้ยแบบอดอมยิ้มไม่ได้แล้วมีฟันกระต่ายออกมาลองดูคุณลิซ่าดีกว่า ปิ๊งเป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมครับ เอออันนี้คือไม่รู้ว่าคุณลิซ่าเขาเขาเห็นรูปน้องคนนี้แล้วเขาอ่าได้ทำเลียนแบบหรือว่าน้องคนนี้เลียนแบบ คุณลิซ่านะครับผมใครที่รู้ก็ลองมาพูดคุยกันดูแต่ที่แน่ๆครับ หรือว่าต่างคนต่างทำก็ไม่รู้นะเออคือต่างคนต่างทำอยู่แล้วอย่างเงี้ยเออแล้วก็บังเอิญว่านี่ฮะ ไปคล้ายกันแล้วก็ผมก็ได้รูปนี้นะครับมาจากในคอมเมนต์ในเพจเหมือนกันนะเออก็คืออยากรู้จริงๆว่าเฮ้ยใครเป็นคนหาเจอแล้วก็แบบเอามาเทียบกันอย่างเงี้ยคือมันน่ารักอ่ะ เออนะประมาณนี้นะอันนี้ครับใครที่แบบมีไอเดียเจ๋งๆหรือว่า คิดอ่าแฟนอาร์ตสวยๆตลกตลกฮ่าๆก็มาพูดคุยกันได้นะครับอ่าส่งให้นักข่าวอินดี้กันได้นะเออแล้วเดี๋ยวจะทำช่องทางส่งอีกทีเนาะเราจะได้มาพูดคุยกันนะครับมาคุยข่าวบันเทิงนั่นเองนะครับนักข่าวอินดี้คุยข่าวบันเทิงอ่ะก็ประมาณเท่านี้นะครับท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวถ้ามีโมเมนต์อะไรน่ารักน่ารักก็จะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมกันอีกนะครับ อ่าสุดท้ายนี้ก่อนจากกันนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งข้างๆให้กำลังใจนักข่าวอินดี้ด้วยมีอะไรผิดพลาดคอมเมนต์บอกได้เลยนะนักข่าวอินดี้อ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะครับ เออ แต่ว่าถ้าแบบเป็นเรื่องสำคัญอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวค่อย คุยหลังไมค์เนาะพอดีว่าเมื่อกี้ เอ่อ แบบมีน้อง อืมนั่นนะครับมาเดี๋ยวค่อยคุยกันดีกว่าครับเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย